มาตำส้มตำกันพี่น้องค่ะ เตรียมพร้อม โจ๊ะโจ๊ะ มาตำกันเลยนะคะ เอาแบบแซ่บๆ โอ้ย พริกตู้แข็งกระเด็นใส่หน้าแล้ว ไหวไม่ไหวมาสู้กัน เอาให้น้ำมูกไหลเลยนะคะ ตอนนี้กำลัง เป็นหวัด อืม เริ่ม เริ่มเขียวแล้ว <laughs> เหมือนเด็กเลย เอ้ย สั่งมูกปืดๆ ปาดพริก พริก พริกพี่น้องขาพริก ใส่ลงไป ซั่วมะเขือเทศก่อนเนาะ นี่ น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลอ้อยนะคะ ง่ายๆเลย อืม ใส่หลายแซ่บหลาย ยายจ๋าใส่เท่านี้ก็แซ่บแล้วนะคะ ปลาร้า แซ่บนัว พี่ไม้พี่ลมพรนะคะเอ้ย มะนาวจวดจวด น้ำลายแตกพี่น้อง เอาให้ซวงไปเลยนะคะ สมสม ใส่ให้ถึงถึง อืม เป็นไดสีสัน อืม ขอเติมน้ำนิดนึงน้ำอุ่นนะคะ อ๋อ <coughs> เลยเข้าไปในคอเลย ได้ซอสเยอะๆ เอ่อ คลุกขนมจีนเด้อพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยว ย่อยน้ำตาลกัน อืม กินผู้เดียวด้วยนี่ อืม มันต้องแบบเข้มข้นพอเราจะใส่ขนมจีน อืม ปลาร้าขวดหนึ่ง ตามสามเทียกระเบิดนะค่อยนะ <laughs> อาตัดน้ำปลาจากหน่อยก็ได้ เด็ดตุด อืม อืม มะนาวได้อีกจากชิ้นได้เมื่อกี้ลูกหนึ่งกับอีกชิ้นหนึ่งเนาะ จากลูกค้อน เออ นะ เอาแบบสุดๆอ่ะ สุดให้น้ำมูกไหลไปเลย ว้ายสีสันนะคะ อ่ะ ปิดท้าย กุ้งขนมจีน ย้อยย้อย อืม บ่สวงคราวนี้อีสวงเมื่อใด เบิ่งดิ พี่น้องเอ๋ย วะ สวงวะสวงวะ พี่น้องค่ะ ว่าไปนี้ก็แซ่บแล้วโอ้ยบ่ใส่น้อยๆเด้อนี่ วาย พริก พริกบ่มีคว่ำนะคะอืมพริกบ่มีหงายพริกซ้ายพริกขวา พริกพริกพริก <laughs> ป๊าดค่อยสิกินเบิดตีเนี้ย พี่น้องมันคือลายแท้ อ่า วาย ตาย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 อืม สะอ่อนนำบ่ หาย ไปดับแนวโทรหาหนึ่งส่วนหนึ่งเดี๋ยวเยี่ยมไม่ค่อยได้เด้อ <laughs> หมูย่างหมูย่างเอาแบบหวานๆนะคะ คอหมูย่าง อืม มาพลิกอีกรอบนึงก็ใช้ได้ละ รอแป๊บรอแป๊บ อาหารวันนี้ อืมเตรียมพร้อมเสิร์ฟกินคนเดียวพี่น้องค่ะ